ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะนำข้าราชการพลเรือน พนักงานราชการและลูกจ้างของส่วนราชการ ร่วมพิธีวันข้าราชการพลเรือน พร้อมมอบประกาศนียบัตร ยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการที่ผ่านการพิจารณาคัดเลือก เป็นข้าราชการดีเด่นประจำปี 2557 ค่ะ ที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำข้าราชการพลเรือน พนักงานราชการและลูกจ้างของส่วนราชการ ร่วมพิธีวันข้าราชการพลเรือน พร้อมมอบประกาศนียบัตร ยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการ ที่ผ่านการพิจารณาคัดเลือกเป็นข้าราชการดีเด่นประจำปี 2557 โดยในปีนี้มีข้าราชการของจังหวัดจันทบุรี ส่งผลงานเข้าประกวดและผ่านเกณฑ์การพิจารณารวม 13 ราย ผู้ที่ได้รับการพิจารณาเป็นข้าราชการดีเด่น ครุฑทองคำ จังหวัดจันทบุรีมี 3 ราย และจะเดินทางเข้ารับรางวัลประกาศนียบัตร ยกย่องเชิดชูเกียรติ และครุฑทองคำ จากนายกรัฐมนตรีที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล ประกอบด้วยนายวิสุทธิ์ประกอบความดี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรี นายสริดิเดชเจริญชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขาสุกิม และนายปัญจพลบุญมณีชัยกุล ครูชำนาญการโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี ในส่วนของจังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมวันข้าราชการพลเรือน ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้มอบเกียรติบัตรแก่ข้าราชการพลเรือน และลูกจ้างดีเด่นระดับจังหวัด ที่ทางคณะกรรมการได้ดำเนินการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี 2557 เพื่อเข้ารับรางวัลในวันนี้จำนวน 10 รายค่ะ